ให้มีลาภก้อนโตมีเงินก้อนใหญ่จัดพระป่าทำบุญวัดตะโกนะวัดที่จังหวัดนนท์นะตามที่ผมขอถ้าคนดูรังเกียจแม่สร้อยทองไม่ยอมเดินหน้ามาเหยียบเส้นเชือกแล้วก็ให้ติดหนี้ต่อไปมองเลขงูไม่เห็นดูโชคลาภจากแม่สร้อยทองไม่ออกด้วยเถอะสาธุ อ่ะพี่น้องเดินหน้ามาเหยียบเชือกผมหน่อยเป็นเคสพี่ก้าวหน้าร่ำรวยก้าวหน้าร่ำรวยถอยหลังยากจนนะหยุดอยู่กับที่ใช้หนี้ก็ไม่หมดครับพี่มาดูใกล้ๆไม่อันตรายพี่ไม่อันตราย เอาละแม่พ่อนะอามาเดี๋ยวผมจะยกขออนุญาตยกงูให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะที่ผมมาแก้บนใจผมอยากช่วยใครรู้ไหมอยากช่วยคนค้าขายใครเป็นแม่ค้าเปิดร้านขายของขายเหมือนกันขายแข่งกันสู้เขาไม่ได้พี่เขาขายวันละเป็นหมื่นพี่ขายวันละเป็นพันอย่ายอมแพ้นะบางคนเครียดนะไปกู้หนี้ยืมสินอีลุงตุงนางเป็นหนี้เป็นสินวุ่นวายไปหมดนี่อยากขายของดีนับเงินเยอะๆมันเป็นหมื่นเหมือนเขาไหมถ้าอยากเอาเชื่อไสยศาสตร์ไหมล่ะ ถ้าเชื่อทรัพย์ไสยศาสตร์หน่อยเดี๋ยวดูงูเสร็จผมให้ดวงเศรษฐีหลวงพ่อไปถ้าพี่น้องรวยแล้วอย่าลืมนะไปเที่ยววัดหลวงพ่อบ้างนะลืมผมผมไม่ว่าหรอกพี่แต่อย่าลืมวัดหลวงพ่อรวยนะอย่าลืมหลวงพ่อรวยนะครูบาอาจารย์ ก่อนค้าขายทุกครั้งจุดธูปปักหน้าร้านสามดอกมีกระป๋องตังไหมวางเลยพี่กระป๋องใส่เงินเอาวางไว้ ยกหลวงพ่อขึ้นหัวแล้วขอท่านหลวงพ่อรวยวันนี้หนูขอกำไรหมื่นหนึ่งนะหลวงพ่อนะถ้าได้กำไรหมื่นหนึ่งจะใส่บาตรพระห้าองค์เก้าองค์แล้วแต่เราโบกกระป๋องตังพี่ท่องคาถาเรียกกันหลวงพ่อณวนณเวียนณสถิตณเสถียรณเวียนมหากูวางกระป๋องตังเปิดร้านขายของอย่าหน้างอจะขายของดีอย่างนี้อย่าบ่นเมื่อยมือหิวข้าวนะพี่สาวผมขายข้าวสารอยู่ตลาดไทยกำไรวันละหมื่นห้าวันละสองหมื่นรู้ไหมทำไมถึงได้อย่างนี้รู้ไหม ขายอย่างนี้พี่ข้าวสารถังหนึ่งสิบห้าโลแถมให้ลูกค้าโลหนึ่งจำไหมนะแจกด้วยนะแถมด้วยพี่อ่าท่านผู้ชมครับเห็นไหมไก่บุฟเฟ่ขายไม่อั้นหกสิบห้าบาทคนกินเต็มเลยเห็นไหม อ่าทำไมเราไปกินชามละสี่สิบเห็นไหมเขาตักไก่ให้กี่ชิ้น อันนี้บุฟเฟ่พอใจจะตักเท่าไหร่ตักเอาเห็นไหมพี่เออดีนะข้าวสารไม่มีบุฟเฟ่ที่ท่านผู้ชมเนาะ <laughs> ถ้ามีบุฟเฟ่เจ๊งพี่ <laughs> เอาละแม่พ่อนะอ่ามามามาดูงู งูมีเหรอน้องมีครับขออนุญาตยกให้ดูก่อนนะถ้าผมยกขึ้นมาให้ดูปั๊บไม่ใช่จงอางถอดรองเท้าเฟี้ยงหัวผม แต่ถ้ามีอย่าเฟี้ยงนะดูให้จบนะพี่นะสัญญากับผมหน่อยนะดูให้จบให้เลิกนะเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วพี่อ่ะมา อ๋อเอองูจงอางสิบห้างูจงอางห้ากิโลใหญ่ไหมพี่ใหญ่ไหมใหญ่เนาะอย่าลืมเลขงูนะสี่คู่เหมือนสองคู่เบิ้ลสองคู่ดักห้ามลืมเด็ดขาดพี่ นี่ครับจงอาง เห็นไหม ผมไม่โกหกไม่ดูพี่เชื่องอุ้มได้กอดได้เอามาคล้องคอถ่ายรูปได้เอออ๋อไม่เชื่อเหรอเดี๋ยวให้เขาขดเลขให้ดูเสร็จก่อนเดี๋ยวผมจะอุ้มขึ้นมาคล้องคอให้ดูครับท่านผู้ชมครับผมจะเลิกแล้วนะพี่นะก่อนที่พี่น้องจะจะเดินเที่ยวนะผมขอถามข้อสุดท้ายถ้าผมถามถูกใจพยักหน้าให้หน่อยชอบใจพยักหน้าให้หน่อยพี่สาวพี่ชายขอโทษนะถามข้อเดียวข้อสุดท้าย ถ้าผมถามถูกใจพยักหน้าเลยนะยืนดูผมตรงนี้ชอบเล่นหวยไหมครับ ขอบคุณครับเคยถูกลอตเตอรี่เลขหกตัวไหม มึงถามทำไมหกตัวสองตัวกูยังไม่ใกล้เลย <laughs> อย่าน้อยใจพี่พี่กับผมเหมือนกันผมไม่เคยใกล้เลยนะซื้อบนออกล่างล่างออกบนซื้อทั้งบนทั้งล่างออกวนหน้าเฉียวไปเฉียวมาพี่เลื่อมเชื่อไหมผมได้ดวงเศรษฐีหลวงพ่อมาบูชาพี่สาธุผมจุดธูปขอท่าน ลอตเตอรี่หกตัวถูกมาครั้งหนึ่ง ไม่ใหญ่ครับพี่รางวัลที่สองสองใบสี่แสนเอาไปตรวจได้พี่อ่ะเอาภาพที่ไปตรวจได้พี่ถ้าพี่ว่าผมโกหกอะ สามตัวเคยถูกยังสามตัวตรงๆอ่ะ อ่าไม่เคยนะผมถูกหกกับผมจุดธูปขอแต่ว่าต้องท่องคาถาขอหวยนะไม่ได้ไปขอเฉยๆหลวงพ่อขอให้ผมถูกหวยอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าลบหลู่ท่านนะเนี่ยอ่า ถ้าคุณจะขอขอแบบนี้พี่ ก่อนลอตเตอรี่ออกสามวันจุดธูปสามดอกปักหิ้งพระแก้วสามประการพี่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยกหลวงพ่อขึ้นหัวละบนหลวงพ่อรวยขอให้ผมถูกหวยสักงวดนะหลวงพ่อนะถ้างวดนี้ผมถูกหวยมีเงินเป็นแสนผมจะทำบุญบ้านถ้าผมถูกลอตเตอรี่เป็นล้านผมจะไปทอดผ้าป่าวัดตะโกตั้งนะโมสามจบท่องคาถาบทนี้พี่สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรสะพระพุทธชิตาสัมปโสคุณวิภาสัมปโตนรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมกราบพระสามครั้งกลับไปนอนหลับเลยครับถ้าฝันเห็นหลวงพ่อมาหาที่บ้านซื้อเลขบ้าน ฝันว่าท่านมานั่งรถซื้อเลขรถฝันว่าท่านมาคุยกับเราซื้ออายุหลวงพ่ออายุเราถ้าไม่ฝันเห็นท่านล้างหน้าแปรงฟันดูการธูปผมจุดธูปขอธูปงอเป็นเลขหกเลขสี่เลขสามลงจากบ้านไปตลาดหาซื้อสามสี่หกหกสี่สาม สามสี่หกไม่มีแต่หกสี่สามมีทั้งตลาดมีใบเดียวพี่แม่พ่อน้าอาเนี่ย ขอโทษนะนี่ฮะหกสี่สามกลับมาบ้านอะไรอะไรมารุ่นโดนใจผมนะไปซื้อรัฐบาลหกกลับพี่น้องเคยซื้อหวยหกกลับไหมเออแล้วพี่มาดูผมถูกหวยพี่ นี่ครับ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งพี่เห็นไหมหกกลับกลับละพันพี่ว่าได้เท่าไหร่ห้าแสนสี่ลอตเตอรี่ไม่ถูกครับรางวัลที่หนึ่งเกือบถูกพี่ จริงแบบว่าน้องเกือบถูกจริงเหรออ่ะผมให้ไปดูใกล้ๆ เห็นหกตัวไหมครับ สลับกันอยู่สองตัวพี่เลขไม่ผิดแม้แต่แต้มเดียวแต่เลขสลับตำแหน่งเห็นไหมฮะ เลขสลับตำแหน่งอยู่สองตัวเลขสองกับเลขห้า ถ้าสองกับห้าไม่สลับตำแหน่งใบนี้หกล้านพี่แม่พ่อน้าอาเนี่ยหลวงพ่อท่านยังไม่ให้นะถึงจะมากราบมาไหว้ท่านเนี่ยพี่น้องท่านผู้ชมครับเนี่ยบารมีหลวงพ่อท่านช่วยเห็นไหมเนี่ยบารมีช่วยผม ตั้งแต่ผมได้พี่น้องมียังนะไม่มีใช่ไหมผมขอหลวงพ่อมาเอาสิก่อนดูจงอางพี่ผมขอมอบให้เอาไปเสริมดวงจำไว้นะถ้าพี่เชื่อลุงดวงและบูชาท่านอาศัยดวงดวงเราไม่แข็งต้องอาศัยดวงหลวงพ่ออาศัยดวงหลวงพ่อได้เดี๋ยวพี่มีบ้านมีรถมีเงินมีทองจำไว้นะพี่แม่พ่อพี่พานาอ่ะผมขอมอบให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่ผมจะให้ผมถามหน่อยเมื่อกี้ผมท่องคาถาให้ฟังจำได้ไหม ลืมอ่ะนี่คาถาพี่ แจกให้ฟรีเอาไปท่องเอาลองดูนะถ้าชีวิตพี่จากหลังมือไม่พลิกมาเป็นหน้ามือจำได้โฆษกคนนี้ไว้พี่ผมแจกให้ฟรีคนละใบอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเออหลังคาถาไม่รู้ชอบหรือเปล่าใครชอบพยักหน้าให้หน่อยชอบเล่นหวยไหม เห็นซองนี้ไหมเลขน้ำตาเทียนผมได้มาสามเลขอยู่ในซองนี่พี่ผมให้คนละใบอย่าเปิดดูที่งานนะเอาไปดูที่บ้านทุกคนในบ้านดูได้หมดข้างบ้านไม่ได้เพื่อนไม่ได้เจอลอตเตอรี่ซื้อด้วยอย่าลืมนะผมยุนะรวยแล้วอย่าลืมวัดหลวงพ่อนะลืมผมผมไม่ว่าเดี๋ยวก่อนนะฮะ ดวงเศรษฐีหลวงพ่อรวยอยากได้ไหม ถ้าอยากได้ผมให้ผมไม่หวงแต่สาธุผมถามพี่น้องหน่อยด้วยความเคารพนะพี่อยากพี่อยากได้พี่นับถือหลวงพ่อหรือเปล่า ถ้านับถือหลวงพ่อช่วยหลวงพ่อท่านอย่างหนึ่งได้ไหมผมให้พี่ช่วยหลวงพ่อไม่ได้มาช่วยผมพี่ช่วยวัดหลวงพ่อฮะหนึ่งอย่างช่วยกันสร้างวิหารด้วยการยกครูบูชาแพงไหมน้องนิดเดียวพี่พี่ทำบุญพี่ได้เลยเท่าไหร่น้องเอาราคาวัดนะที่วัดตะโกให้บูชาร้อยเดียวพี่นี่ราคาวัดใครทำบุญหนึ่งร้อยบาทช่วยกันสร้างวิหารหลวงพ่อจะแจกให้หนึ่งองค์นะพี่ตรงนี้ก็เท่ากันถ้าพี่น้องบูชาได้ผมให้เป็นชุดแบบนี้แต่ถ้าบูชาไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ดูจงอางกันแล้วกันเนาะส่วนจะบูชาหรือไม่บูชาผมไม่ว่าไอ้น้องแท้หรือเปล่าวะพี่พี่เป็นสายหลวงพ่อรวยไหมเอากล้องส่องพระส่องดูถ้าดูแล้วเก๊ผมคืนให้หมื่นหนึ่งผมคืนให้พี่หนึ่งหมื่นอยากได้เงินหมื่นไหมส่องให้เก๊นะพี่นะส่องให้เก๊โค้ดมีไหมมีครับอยู่ข้างๆองค์หลวงพ่อเลยตอกคำว่ารวย หน้ากล่องเป็นแบบไหนโค้ดหลวงพ่อเป็นแบบนั้นพี่ของวัดต้องเป็นแบบนั้นท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าหน้ากล่องเป็นแบบนี้โค้ดเป็นอีกอย่างนึงไม่ใช่นะเอาละอ่ะเดี๋ยวผมขอมอบให้แล้วดูงูพร้อมๆกันจับตาดูครับ หลวงพ่อครับผมทำให้หลวงพ่อสุดความสามารถผมได้เท่านี้ขอบารมีหลวงพ่อจงแผ่เมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาใครนับใครนับถือศรัทธาเลื่อมใสบารมีหลวงพ่อรวยได้ดวงเศรษฐีหลวงพ่อรวยไปบูชาขอให้ศิษย์หลวงพ่อรวยคนนั้นรวยก่อนเพื่อนให้ศิษย์หลวงพ่อคนนั้นเป็นเศรษฐีมีลาภก้อนโตมีเงินก้อนใหญ่มีรถใหม่ป้ายแดงมีบ้านอยู่ ให้หลุดหนี้หลุดสินตั้งตัวได้ไปกราบหลวงพ่อภายในปีใหม่นี้ด้วยเถอะสาธุ
นิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร
อ่ะแม่พ่อนะอาพี่หลวงพ่อมอบมาผมมอบไปเสร็จหน้าที่ผมละเดี๋ยวคอยดูปีใหม่พี่ไปเที่ยววัดตะโกให้ได้นะพี่จะบอกโอ้โหกูไม่น่ามาเลยคนแน่นจริงๆเลยพี่อ่ะอ๋อแล้วอย่าขายต่อนะเพราะมีรุ่นเดียวนะพี่นะไม่มีรุ่นสองรุ่นสามพี่แต่พระอาจารย์แก้วท่านสั่งว่าให้นำดวงเศรษฐีหลวงพ่อรวยไปให้เฉพาะคนที่ยกมือทำไมต้องให้โยมยกมือพระอาจารย์ครับมือพี่น้องมีลายมือดวงพี่น้องอยู่ที่ลายมือใครยกดวงเลยหัวรับหลวงพ่อรวยได้ดวงก็จะรวยตลอดปีมีตลอดชาติอยากรวยไหมพี่อยากมีไหมครับมือพี่มีกระดูกแค่สองท่อนพี่ยกขึ้นไหมล่ะเบาไหมพี่ถ้ามันหนักมันหินแข็งมันเหล็กแสดงว่าเจ้ากรรมนายเวรฉุดลังดึงมือพี่ไว้อยู่พี่ไม่ต้องยกนะนะพี่น้องท่านผู้ชมเนาะแต่ถ้าใครมือเบาขอให้รวยนะพี่ขอให้ยกขึ้นนะขอให้บารมีพี่เกิดขอให้ดวงพี่สูงนับหนึ่งเตรียมตัวพี่อย่าอายนะยกครูบูชาร้อยเดียวพี่น้ำมันลดไปไม่ได้นับสองนับสามเอาเชิญครับขอให้รวยขอให้โชคดีคนดูคนจะรวยไหมคนจะรวยเงินร้อยเดียวเขาไม่ขี้เหนียวบูชาแม่พ่อหน้าอาเนี่ยการสร้างวัดสร้างวาพี่น้องท่านผู้ชมครับขอบคุณครับพี่ขอให้รวยขอให้โชคดีนะเป็นทองแดงรมดำมันปูนะโคตรอยู่ข้างๆหลวงพ่อส่องดูนะครับท่านผู้ชมเนาะใครเป็นสายหลวงพ่อรวยดูแป๊บเดียวรู้ว่าแท้หรือเก ใครเป็นสายหลวงพ่อรวยดูแป๊บเดียวรู้ทันทีว่าแท้ไหมเกไหมทันทีเลยพี่เอาขอบคุณครับเดี๋ยวเพิ่งไปนะไม่ได้บูชาดูงูพี่ไม่มีใครว่าผมไม่เคยว่าเดี๋ยวก่อน ผมนี่อายุห้าสิบสองปีจับไมค์คุยกับพี่เคยว่าพี่สักคำไหม ไม่มี นี่คือการสร้างกุศลพี่สร้างได้พี่รวยได้พี่รวยผมรวยด้วยนะเพราะผมเป็นคนเอาบุญมาบอกพี่อ่าเป็นผมเป็นผู้นำเขาเรียกว่าผู้นำกองบุญนะเห็นไหมไม่ต้องเอาตู้มาตั้งนะไม่เอาตู้มาตั้งผมเป็นผู้นำกองบุญร้อยเดียวเราวัดใจกันพี่ วัดใจว่าผมเอาพระเก๊มาให้พี่หรือเอาพระแท้มาให้พี่พี่ส่องดูด้วยตาของพี่เองกันแล้วกันถ้าเก๊มาเอาเงินที่ผมหมื่นหนึ่งผมจ่ายทันทีไม่มีข้อแม้ไม่ตุกติกจำไว้นะพี่นะแม่พ่อนะอาขอบคุณครับพี่ขอให้รวยขอให้โชคดีแต่ได้ไปอย่าขายเพราะไม่มีแล้วคุณรู้ไหมว่าแผงพระองค์ละสามร้อย หน้าวัดหน้าวัดตะโกออกจากวัดร้อยเดียวเอามาวัดวาในแผงสามร้อยนะแม่พ่อหน้าเนี่ยดวงเศรษฐีหลวงพ่อรวยหายากนะน้อยคนที่จะมีนะผมบอกให้ราคาวัดกับราคาแผงพระมันคนละราคาเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าตำหนิติเตียนทำไมน้องไม่ไปขายเอากำไรกันเยอะ อันนี้เอาบุญมาบอก อืมผมมาบอกบุญขอบคุณครับ หนุ่มๆสาวๆนะผมอยากให้ได้เพราะอะไรไหมหลวงพ่อฉันชอบคนกตัญญูถ้าคุณบ่นหลวงพ่อผมจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผมทำดิจะสอบเป็นครูพยาบาลทหารตำรวจผ่านจะเข้าธนาคารฉลุยแม่พ่อหน้าอย่างนั้นลูกสาวผมไม่ทำเข้างานธนาคารเขายากนะ คนโตผมทำงานอยู่ธนาคารกสิกรเป็นลูกจ้างเขานะพี่นะไม่ไม่ไม่เจ้าของนะพี่นะเออแม่พ่อหน้าคนที่สองเป็นไกด์พี่นะจบเอกอังกฤษเอ่อจบเอกอังกฤษพี่น้องท่านผู้ชมครับแม่พ่อหน้าทำไกด์นำเที่ยวอ่ามีพี่น้องท่านผู้ชมครับคนที่สามเป็นแม่ค้าพี่คนคนเดียวนะขายหมูกระทะข้าวมันไก่ แล้วก็หมึกย่างแล้วก็หมูกรอบหมูแดงพี่น้องคิดดูเด็แม่ค้าคนเดียวน่ะอยู่นี่บางแคนี่ท่านผู้ชมครับแม่พ่อพี่บานาอาเห็นไหมลองดูแต่ว่าแจกเขาหน่อยเวลาขายก็ให้เขากินอิ่มๆหน่อยขอบคุณครับอ่ะขอให้รวยขอให้โชคดี ถ้าเขาพี่น้องยิ่งทำยิ่งได้นะยิ่งให้ยิ่งมีคนตนีมีไม่ได้หลวงพ่อท่านสอนแบบเนี้ยหลวงพ่อครับอ่ะองค์ที่ผมแสดงขอบารมีหลวงพ่อจงแผ่เมตตาให้กับคนดูเขาด้วยนะ อ้าวคนไหนยังไม่ได้บูชาขอให้ได้บูชาหลวงพ่อนะอ้าวใครบูชาไปขอให้ดวงเขาเป็นเศรษฐีได้หยิบเงินล้านมีรถมีบ้านสมปรารถนาสาธุรวยแล้วอย่าลืมหลวงพ่อนะไปเที่ยววัดท่านมั่งนะพี่นะอ่ะแม่พ่อนะอ่ะอ้าวองค์ที่ผมแสดงผมให้ เดี๋ยวจะหาว่าดีองค์เดียวบางคนบอกองค์แสดงได้ไหมถ้าบอกเฮ้ยผมไม่ให้หรอกองค์นี้ผมเก็บไว้นั่นแน่กูว่าแล้วมันดีองค์เดียวเนาะพี่น้องต้องขอละหาแน่เลยอ่ะองค์แสดงพี่ใครยังไม่ได้ขอให้ได้เอาเถอะผมยุ เพื่อนยุให้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ขวดละเป็นพันพี่ยังซื้อได้เนาะรีเจนซี่ชีวัตแบ็คเลเบิลนะพี่เนาะจริงไหมขวดละเป็นพันพี่ยังซื้อเอาแก้วชนกันขอให้เราจงเจริญยังกินได้เลยผมยุให้พี่บูชาช่วยเหลือศาสนาช่วยหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อจะช่วยเราจำไว้นะพี่นะขอบคุณครับพี่คุณไม่ช่วยท่านท่านไม่ช่วยคุณ เห็นผมพูดไหมเหงื่อออกนี่ผมช่วยหลวงพ่อเห็นไหมหลวงพ่อต้องช่วยผมแม่พ่อนะอาเมื่อก่อนนั่งรถเพื่อนนะไม่มีรถส่วนตัวเดี๋ยวนี้มีรถห้าคันพี่ไม่มีที่จอดหน้าบ้านอ่ะฮะ อ๋อขอบคุณครับน้องตังพี่ไม่พอขอต่อได้ไหมเจ็ดสิบสาธุอันนี้พระไม่ใช่กะปิครับต่อไม่ได้เฮ้ยมึงไม่ลดราคาให้เลยเหรอวะตังไม่พอไหวน้องเงินเดือนพี่ยังไม่ออกว่ะของวัดพี่ร้อยเดียวไม่แพงไม่แพงนะครับนี่ใครตังน้อยอย่าน้อยใจพี่อ่ะก่อนดูโมงท่านผู้ชมครับผมมีของฟรีมาฝากท่านผู้ชมครับแม่พ่อนะอา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ใช่งูพี่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่นี่ พี่น้องมีกระเป๋าตังค์ไหมกระเป๋าใส่เงินขอบคุณครับผมไม่ได้ไปรู้กระเป๋าพี่นะพี่ดูหน้าผมด้วยนะ ถ้ากระเป๋าใบนี้พี่ซื้อมาแล้วมันเก็บเงินไม่อยู่พี่เอาผ้ายันหลวงปู่ไปใส่กระเป๋าตังค์ก่อนจะใส่ยกขึ้นหัวก่อนนะบอกหลวงพ่อซะก่อนนะหลวงพ่อขอให้กระเป๋าตังค์ของหนูมันหมานเฮงเฮงฟูฟูนะหลวงพ่อนะใส่กระเป๋าตังค์แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเต็มกระเป๋ามีรถไหมพี่หลวงพ่อขอรถอีกสักคันหนึ่งนะเสียบไว้ที่บังแดดหน้ารถใหญ่แล้วเวลาจะออกจากบ้านเปิดบีบแตรนะสามทีแป้นแป้นแป้นบ้านพี่ขับรถออกจากบ้านรถพี่จะพาพี่ได้แต่เงินได้แต่เงินได้แต่เงินเดี๋ยวคอยดูนะหน้าบ้านพี่ไม่มีที่จอดที่จอดรถจะบอกให้เออแม่ลูกคนไหนเรียนหนังสือไม่เก่งวนหัวสามรอบคาถาคุณแม่จำนะ โอมพุพุทะลุปัญญาแค่นี้จำได้ไหมโอมพุพุทะลุปัญญาหญิงวนซ้ายชายวนขวากระเทยวนสองข้างพี่เอออ๋อแต่เดี๋ยวท่องให้ถูกนะไม่ใช่แจกให้ปั๊บเดินกลับบ้านสะดุดตอไม้กิ้งไปลูกขนุนลุกขึ้นมากระทงกระถาลืมหมดท่องยังไงล่ะลูกโอมจุดพุทะลุหลังคาเรียบร้อยเลยไปเรียกช่างมาซ่อมบ้านเลยพี่อ่ะผมให้คนละผืนเออมีใครที่บ้านนอนน้ำลายยืดไหม นอนน้ำลายไหลไม่ได้ว่านะหลับไปบางคนน่าสงสารจะกระซดแกงส้มได้ยินเสียงไหมพี่ แบบเนี้ยเอาไปใส่ใต้หมอนก็นอนทับกาหมอนก่อนนอนหายพี่มีใครละเมอไหมตีสามตีสี่ <laughs> ไปไปไปลอยกระทงดูดิตีสี่ช่วยไปลอยกระทงพี่ใส่ใต้หมอนนะนอนโกรนมีไหม นอนกัดฟันคนนอนโกรนนอนกัดฟันนี่อาภัพเรื่องทรัพย์หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่อยู่ใส่ใต้หมอนพี่อ่ะผมให้คนละผืนเดี๋ยวได้แป๊บนึงนะก่อนที่ผมจะแจกดูงูก่อนพี่ แม่สร้อยทองออกมาแม่มาเออมาแม่มา โชว์ตัวให้พี่น้องดูหน่อยเออสวยๆแม่นี่ท่านผู้ชมครับเอาดูจงอางพี่ดูจงอางเอาละให้โชคให้ลาภคนดูเขานะแม่นะเอาอันนี้ผมขอหลวงพ่อท่านมาฟรีพี่โอ้โหถ้าไปเดินแจกฟรีน่าจะไม่พอท่านผู้ชมครับ เออมันมีแค่นี้พี่ถ้าเดินแจกตั้งแต่หัวรถผมว่าหัวมุมนี่ก็หมดด้านนี้ด้วยก่อนเพื่อนดีใจไหมดีใจหันไปด้านหน้าพี่เหลือแต่ตะกร้าดีใจไหมครับดีใจเฮียอะไรกูไม่ได้ด้านนี้ไม่ได้ก็ด่าผมจริงไหมพี่หาว่าลำเอียงรักไม่เท่ากันแต่ถ้าวางตรงนี้นับถึงสามให้พี่น้องวิ่งมาแย่งเอาเชื่อไหมเละอะไรเละงูครับ วางตรงนี้ปั๊บนับถึงสามพี่น้องวิ่งหมดนี่งูผมขี้พุ่งเลยพี่เลขแรกเห็นยัง อ้าวอ้าวอย่างงงสิพี่อย่างงงสิงูงอหัวเห็นไหมตรงไปที่ตามลำตัวเห็นไหมเลขแรกพี่อ่าเอางี้เอางี้ผมให้คนใจบุญได้ไหมใครใจบุญช่วยผมหนึ่งอย่างได้ไหมพี่ ซื้อไก่เลี้ยงงูหลวงพ่อท่านหน่อยทำบุญเลี้ยงงูเป็นทานบารมี กระต่ายพี่ยังเลี้ยงได้หมูพี่ยังเลี้ยงได้เลยเนาะเลี้ยงงูหลวงพ่อหน่อยเนาะไม่ต้องมากหรอกพี่ขอน้ำใจนะที่วัดบูชาผืนละสี่สิบเก้าบาทตรงนี้ไม่ต้องสี่สิบเก้าถ้าพี่น้องเมืองนนท์ใจบุญนะอ่ะขอคนใจบุญพี่บูชามาแค่ ยี่สิบบาทพอได้ไหมจ๊ะขอบคุณครับขอแค่นี้พี่ขอน้ำใจขอบคุณครับที่เอาไปให้พี่สาวพี่ชายนะเออผ้ายันหลวงพ่อเก็บไว้นะผ้ายันโภคทรัพย์ ใส่กระเป๋าตังค์ครับเดี๋ยวแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยเต็มกระเป๋าอ่าผ้ายันหลวงพ่อรวยพี่ครับอ่ะแม่ขดตัวที่สองแล้วเหรอทำไมขดไวจังล่ะพี่เมื่อกี้เลขแรกนะเห็นไหมงองอหัวเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากเห็นไหมเออนี่นี่ตัวที่สองก็จะเริ่มขดได้ดูแล้วนะเห็นไหมเขาขดไวไหมพี่โหเผลอคุยกับพี่แป๊บเดียวดูเขาจะขดตัวที่สองแล้วพี่ดูดิเห็นไหมเออท่านผู้ชมครับขอบคุณนะพี่นะอนุโมทนาบุญด้วยนะโมทนากุศลผลบุญใครทำใครได้ใครทำให้ใครซื้ออาหารให้งูหลวงพ่อท่านกินนะขอให้คนนั้นไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครพี่สวยๆแม่ขดสวยๆแม่สร้อยทองขดสวยๆให้พี่น้องดูนะแม่นะอ่าให้พี่น้องเขาดูอยู่แม่เขาดูอยู่ดูก็ดูอยู่อ่าขดสวยๆนะแม่นะเออมีคนใจร้านจะเอางูไปกินดูดิ เอามีดไปแทงงู ที่วัดหลวงพ่อจะเอางูในศาลตอนนี้ไปกิน พี่น้องเชื่อไหมตื่นเช้ามา คนขี่มอเตอร์ไซค์ไอ้คนที่แทงอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดซื้อกับข้าวถูกรถปิกอัพชนตายคาที่เลยเออผมเลยไปเชิญมา แผลยังไม่หายเนี่ยพี่ต้องดูแผล แผลยังไม่หายเออเห็นไหมอยู่กับผมปลอดภัยแม่ ไปอยู่กับคนใจใจบาปมันก็จะเอาใครกินนะพี่มันจะกินงูอ่ะคนมันจะกินอ่ะ เนี่ยพี่น้องดูดิเอามีดไปแทงงูอ่ะน่ะ เห็นไหม พี่เห็นไหม แล้วถูกรถชนตายแล้วมันคุ้มกันไหมล่ะกับชีวิตทั้งชีวิตอ่ะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียน่ะเมียเป็นไม้ลูกเป็นไม้เขาขาดพ่อไหมล่ะไปกินเขาอ่ะจะไปกินเขาก่อนน่ะ ไม่ไปทำเขาเขาก็ไม่ทำอ่ะพี่จริงไหมล่ะคนเราอ่ะมันต้องมีเมตตาต่อสัตว์อ่ะจริงไหมล่ะขอบคุณครับอันนี้ผมเล่าให้พี่น้องฟังที่ผมไปเอางูมาเนี่ยมีคนไปฆ่างูจะไปเอางูไปกินครับพอดีผมไปพอดีแล้วกรรมการวัดเขาก็เล่าให้ฟังก็เลยไปจุดธูปเชิญมาเอามาเลี้ยงขอบคุณครับเขาขดสองตัวแล้วพี่ สองเลขแล้วนะเขากดสองเลขให้พี่น้องเห็นเรียบร้อยแล้วอ่าคราวนี้เขาจะเลื่อยเล่นแล้วพี่เห็นไหมพอให้โชคเสร็จก็จะเลื่อยเล่นเขารู้ว่าพี่น้องต้องเดินเที่ยวพี่ขอบคุณท่านผู้ชมครับเอาแม่สร้อยทองให้โชคเสร็จแล้วนะขอบคุณมากแม่จ๋าครับเดี๋ยวพี่น้องจะได้เดินซื้อข้าวซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่